เริ่มทำการแสดงได้ค่ะ
สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ประชิด แล้วคนซ้อนท้ายใช้ปืนพกเก้ามมยิงใส่คุณครูผู้หญิงฉัตรสุดา
รายล่าสุดนั้นเป็นครูอายุ ห้าสิบ ปีในพื้นที่จังหวัดยะลา
คนร้ายแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่จำนวน ห้า คนใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะบุกเข้าไปจ่อยิงนางสาวตติยรัตน์ช่วยแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนและนายสมศักดิ์ขวัญมาครูผู้ช่วยเสียชีวิต
นับเป็นครูใต้รายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่ต้องสังเวยชีวิต
นี่เป็นครูรายที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
คงไม่มีคำพูดใดที่จะอธิบายความรู้สึกอกสั่นขวัญหายของครูที่ชายแดนใต้ในยามนี้ หลังจากคมกระสุนพรากชีวิตครูวิลาศเพชรพรหมกับครูคมขำเพชรพรหมสองสามีภรรยาวัยล่วงเลย ห้าสิบ ปีไปอย่างไม่มีวันกลับ จากการก่อเหตุรุนแรงที่ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับเป็นบุคลากรทางการศึกษารายที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่ต้องสังเวยลมหายใจให้กับเปลวไฟความไม่สงบ
ปาเจราจริยาโหติ คุณุตตรานุสาสกา
พัฒนาวิชาการงานล้ำค่า
ครูอยู่ที่ไหนนิรัตติการมืดมน เรียกหาด้วยความระทม พรำเพ้อด้วยความตรอมตรม กับการรอรัก กลับมา ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่น เป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจที่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจที่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
อ่า ถ้าคุณลูกคุณพ่อลูก อ้าวสำหรับภาควิชาคณิตศาสตร์ครับ